สำหรับการออกแบบบ้านขนาดเล็ก 150 ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ย นะครับแล้วให้ประหยัดพลังงานเนี่ยเราจะพบว่าพื้นที่ของหลังคาเนี่ยสัดส่วนของพื้นที่หลังคาเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับมากกว่าผนังนะครับสำหรับบ้าน 150 ตารางเมตร เพราะงั้นเวลาเราทำแบบบ้านประหยัดพลังงานมันเป็นบ้านชั้นเดียวหลังคาเนี่ยเลยสำคัญมากนะครับแบบที่ได้รับการชนะเลิศเนี่ยจะเห็นว่ามีการพยายามออกแบบหลังคานะครับให้มีการประหยัดพลังงานใช้วัสดุแล้วก็มีการเปิดช่องลมแล้วก็ช่องลมเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือว่า เปิดรับลมได้ก็ต้องกันฝนสาดได้สำหรับประเทศไทยนะครับเพราะแบบที่1เนี่ยมีการออกแบบหลังคาได้ดีนะครับมีการระบายลมและมีแสงสว่างธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเหมาะสมนะครับส่วนในผังอาคารเนี่ยก็จะมีเรื่องของการระบายอากาศการใช้วัสดุที่ประหยัดพลังงานนะครับผมเชื่อว่าแบบที่ชนะเนี่ย150 ตารางเมตรนะครับสามารถนำไปพัฒนาใช้งานได้ง่ายนะครับก่อสร้างได้ง่ายประหยัดแล้วก็ ใช้วัสดุที่มีประสิทธิภาพสูงได้นะครับก็จะทำให้คนอยู่เนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างสบายแล้วก็เปิดแอร์ได้น้อยลง